หมูกรอบ
มุยเม่งเฮียใช่ไหม
มุยเม่งเฮียงหมูแผ่นอร่อยมาก
เมื่อวานเจ้าของร้านเขาเอามาฝากถุงหนึ่ง
เออ
อืม
ใช่
คุณกนกได้ใช่ไหม
ได้ฮะ
อ๋อ
ผมกินหมูแผ่นไป
อร่อย
อร่อยมากอร่อย
ผมกินหมูหวาน
เลย
ที่อยู่ในซองพลาสติกอ่ะ
แล้วหมูหยอง ดูทรงแล้วก็น่าจะใช้ได้เลยนะ
ใช่
มุยเม่งเฮียงตาจำง่ายฮะ
หมู
หมูโยนโบลิ่ง อร่อยจริงๆ
หมูเล่นโบลิ่งเป็นด้วยอ่ะ
ใช่
ฮะ
หมูมาเล่นโบลิ่งเป็นด้วย
บรรจงจะเอาอะไรกับตราสัญลักษณ์การค้า
สงสัยไง
โอ้บรรจง
คิดได้ไง
เดี๋ยวถามเขาสิ
เหรอ
ถามเขาไม่เร็วนะถามทำไมต้องเป็นหมูเล่นโบลิ่ง ที่มาที่ไปเป็นยังไง
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเจอเดี๋ยวถาม
นะเป็นเรื่องส่วนตัวไปกันแล้วกันนะ
เอามาที่ข่าว
ข่าวอะไรฮะ
พูดถึงเรื่องของอาหารการกินเนี่ยนะ
เรื่อง ครับ
ผมมาที่เรื่องของเห็ด
อืม
ที่ล่าสุดเนี่ยมีนักวิจัยท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าอาจารย์อานนท์เอื้อตระกูลนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันไบโอเทคและเห็ดมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่นะครับแล้วก็เป็นผอ.สถาบันอานนท์ไบโอเทค อดีตผู้เชี่ยวชาญเห็ดอาวุโสองค์การการค้าโลกแห่ง UN นะครับ วันนี้บรรยายที่กระทรวงสาธารณสุขเรื่องเกี่ยวกับเห็ดอาหารมหัศจรรย์ อาจารย์นนท์บอกนะครับบอกว่า เห็ดในโลกนี้เนี่ยมันมีเป็นแสนชนิดแต่ว่าในจำนวนนี้200ชนิดคือเห็ดพิษแล้วก็ที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่จะมีสรรพคุณเป็นยา
อืม อืม
แต่ว่าบ้านเราเนี่ยในไทยเนี่ยมองเห็ดเป็นอาหารมากกว่ายาต่างประเทศเนี่ยเขามองเห็ดเป็นยามากกว่า
อืม
แล้วก็มีเห็ดบางชนิดนะครับที่มีสรรพคุณเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย โดยเฉพาะโรคต่างๆที่ไม่มียารักษาให้หายขาดได้อย่างโรคมะเร็งเนี่ยนะครับมีเห็ดบางชนิดมีสรรพคุณในการยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็ง เห็ดชนิดหนึ่งที่ มีสารต่อต้านมะเร็งสูงนะครับ ซึ่ง บ้านเราเนี่ย เคยเจอที่แถวแถวจังหวัดสกลนครแล้วก็ ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยก็คือเห็ดกระถินพิมานเห็ดชนิดนี้เนี่ยอาจารย์บอกนะครับว่า ต่างประเทศเนี่ยเขามาหาซื้อ อยู่ที่กิโลกรัมหนึ่งเนี่ยประมาณ3ล้านบาท
โอ้โห
กิโลกรัมหนึ่งนะ
อืม
3ล้านบาทซื้อขายกันนะฮะ
นี่เหรอนี่เหรอฮะ
ไม่ใช่อีกอันหนึ่ง
ฮะ
มันจะเป็นลักษณะเหมือนไม้แข็งๆทีมงาน
ไหนให้ดูสิเห็ดอะไรนะเห็ดอะไร
กระถินพิมาน
กระถินพิมาน
อันนี้ถังเช่าอันนี้ถังเช่าสีทองกระถินพิมานเนี่ยมันจะเป็นเปลือกไม้แข็งๆใหญ่ๆบานๆ
เฮ้ย เปลี่ยนสิ อันนี้เปล่า
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวลองหาไปเรื่อยๆเห็ดกระถินพิมานเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่ในบ้านเรา
ตายแล้ว คุณบรรจงเล่าไปก่อน
ครับ
สกลนครแล้วก็ที่ภูเรือจังหวัดเลยแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านไม่รู้นึกว่าเป็นไม้แห้งก็เลยเอาเห็ดชนิดนั้นเนี่ยไปทำเป็นฟืน เอาไปทำเป็นฟืนแทน
โอ้
แต่ต่างชาติเนี่ยเขารู้เขาก็เลยเอาเห็ดชนิดนี้เนี่ยออกนอกประเทศแล้วไปผลิตเป็นยาเอามาขายในบ้านเรา
อืม
ที่สุดแล้วตอนนี้เนี่ยเห็ดกระถินพิมานในไทยเนี่ยหายากมาก
อืม
แล้วราคามันสูงมากกิโลหนึ่ง3 ล้านบาทแต่ว่าล่าสุดเนี่ยสถาบัน ไบโอเทคแห่งนี้เขาเพาะเห็ดกระถินพิมานขึ้นมาได้เองแล้วนะครับแล้วก็ยังมีเห็ดอีกหลายชนิดนะครับส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะเขาเรียกว่าเห็ดถังเช่าสีทองคุณสมบัติเนี่ยคล้ายๆกับเห็ดถังเช่าของจีนนั่นแหละแต่ว่าเห็ดถังเช่าสีทองเนี่ยสรรพคุณมากกว่าเห็ดถังเช่าปกติ2เท่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยให้กำลังดีช่วยในการใช้ออกซิเจนในร่างกายให้มีประสิทธิภาพ
อืม
และที่สำคัญอันนี้ คุณธีระน่าจะชอบนะ ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศได้ดีกว่าเห็ดถังเช่า2 เท่า
โอ้โห อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
อันนี้เลยอันนี้เลย
นี่เหรอถังเช่าสีทองนี่เหรอ
สีทองนี่แหละซื้อขายกันที่กิโลกรัมละ 3-4 แสนบาท
โอ้ชอบเลยธีระทุ่มไปเลยทุ่มไปเลย
แหมทำไมต้องเป็นผมอ่ะ
คุ้มนะ
<laughs> ไม่ผม
ไม่รู้บรรจงมันบอก
โลละ 3-4 แสน
ช่วย
3-4 แสน
ช่วยเพิ่มสมรรถนะ
ทางเพศ
ทางเพศ โลละ 3-4 แสนเราซื้อ2 ขีดก็ได้เพราะเรามีของเราอยู่แล้ว
ขอแบ่งนะ
เรามีพลังเราอยู่แล้ว
เราพอมีอยู่บ้างแล้ว
ใช่เราพอมีอยู่
เอา 2 ขีดพอ
2 ขีดเสริมนิดหน่อย
นี่กระถิน
อันนี้อะไร
นี่ใช่ไหม
พิมาน
อ๋อกฐินพิมาน
มันคล้ายๆเป็นเปลือกไม้อะ
อันนี้ที่เป็นล้านเลยเหรอ
กิโลละ3 ล้าน
โอ้โ
โอ้
กิโลละ 3 ล้านแต่ว่าชาวบ้านไม่รู้นึกว่าเป็นเปลือกไม้เอาไปเผาไฟเอาไปทำฟืนอะ
ห
โอ้เสียดายเลย
เสียดายเสียดาย
ตอนหลังเพิ่งมารู้
ครับ
แล้วมันช่วยอะไรนะมันช่วย
มันช่วยยับยั้งเรื่องของมะเร็งเซลล์มะเร็งอะ
อ๋อ
ต่างชาติก็ไปทำเป็นยา
เออเออ เออโอเคอ่ะ
พูดถึงเรื่องเห็ดเนี่ย
ครับ
คุณหนกกับคุณบรรจงเคยกินน้ำแกงที่เขาใส่เยื่อไผ่ไหม
เยื่อไผ่ทำไม
เคยกินไหม
นานๆนานๆกินที
น้ำแกงที่ใส่เยื่อไผ่อะ
ใช่
ผมเพิ่งรู้นะว่าไอ้เยื่อไผ่ที่เขาใส่เนี่ยนั่นคือเห็ด
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
คือเห็ดชนิดหนึ่งนะ
ไม่ใช่เยื่อไผ่
ไม่ใช่เยื่อไผ่
ไม่ได้ออกมาจากกระบอกไม้ไผ่ใช่ป่ะ
ตอนแรกเราก็นึกว่า เยื่อไผ่อ๋อเอามาจากอะไรสักอย่างหนึ่งของไผ่อะ
เนื้อพวกหน่อไม้
แต่มันคือเห็ดชนิดหนึ่งที่ต้นมันก็คล้ายๆกับ สีขาวๆคล้ายๆกับเยื่อไผ่ที่เรากินนั่นแหละ แล้วก็
แล้วมันดีหรือไม่ดี
มีดอกอยู่ข้างบน
แล้วมันดีหรือไม่ดี
มันก็ดีระดับหนึ่งก็กินเข้าไปก็ธรรมดาแบบที่เรากินน่ะเพียงแต่คนก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้นึกว่ามันเป็นพวกเยื่อไผ่จริงๆอะแต่จริงมันคือเห็ด
เออเออ อื ม อืม
แล้วมันเรียกอีกชื่อหนึ่งด้วยชื่ออะไรก็ไม่รู้
ครับ
อืม
มาถึงเรื่องของการจับกุมขบวนการค้ายาบ้าเมื่อวานนี้ที่คุณกนกเล่าให้ฟังคงจะจำได้ใช่ไหมฮะที่ตำรวจล่อซื้อยาบ้าแล้วก็วิสามัญเป็น1คน
ใช่
แล้วก็จับได้อีก2คนจน
เออ
โหคนสุดท้ายจับเมื่อคืนนี้ตีเท่าไหร่
4 ทุ่มกว่า
4 ทุ่มกว่า5 ทุ่มอ่ะใช่ไหมฮะ
ใช่ออกมาเออ
แล้วก็ปรากฏว่าจับ2คนนี้ได้นั่นแหละฮะ แล้วก็ขยายผลนะครับไปจับขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ชลบุรีมาอีกนะฮะวันนี้ก็เลยนำตัวมาแถลงข่าวนะครับที่จับได้ก็มีประทีปบุ้งอาสานะครับ แล้วก็มี พระด้วยนะฮะพระปัญญาหรือนิดศรีคงทน
อืม
คนนี้เป็นพระลูกวัดวัดหนองใหญ่ที่บางละมุงชลบุรีธงชัยแย้มประโคนเสน่ห์แย้มประโคนนะครับทั้งหมดนี้นะครับถูกจับได้พร้อมกับของกลางยาบ้า 33,000 เม็ดยาไอซ์อีก2 กิโลแล้วก็มีปืนกลด้วยนะฮะปืนกลมือขนาด.45 พร้อมกับแมกกาซีนจับได้ที่ชลบุรีอย่างที่บอกฮะขยายผลจากการวิสามัญหนึ่งแล้วก็จับได้2คนตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ที่จับได้วันนี้4คนสารภาพว่าเป็นขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ชลบุรีนะครับ
ครับ
รับยามาจากเครือข่ายที่ภาคเหนือยังมีเพื่อนร่วมขบวนการอยู่อีกนะครับนี่นะฮะ ยังมีเพื่อนร่วมขบวนการอยู่อีกนะครับเพราะว่าหนีไปได้2คนก็คือนายเตียวแล้วก็นายเมืองชาวกัมพูชา2คนนี้มีหน้าที่ขายยาเสพติดอยู่ที่พัทยานะครับ
อืม อืม ครับโอ้แล้วคน เมื่อคืนเนี่ยคนสุดท้ายเนี่ยที่ ออกมามอบตัวเนี่ยนะฮะ ทีแรกเขาตะโกนให้ ออกมามอบตัวเนี่ยตะโกนเป็นภาษาไทยไม่ยอมออกมา
ไม่มา
ตั้งหลายชั่วโมง พอมีคนไปตะโกนบอกเป็นภาษาเขมร
ออกมาเลย
ไม่เกิน10 นาทีออกมาเลย ก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ้าวตกลงเป็นกัมพูชา
เป็นเขมร
เนี่ยโห
อืม
เป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับ
ครับ
นี่พูดภาษาไทยอยู่ พูดไป พูดไป
เป็นโอกาสอันดีนะครับขอให้พวกเรา รีบออกมามอบตัวนะครับ
นี่นะฮะอ้าวก่อนจะพักกันก็มีเรื่องแจ้งให้ทราบนะครับเป็นเรื่องของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับปี 2551 นะครับ ซึ่งพรบนี้มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นทางประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับมีประกาศฉบับใหม่เพื่อสนับสนุนกฎหมายพรบนี้นะครับ อีก2ข้อ นะครับคือห้ามขายหรือห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่ประกอบกิจการโรงงาน ตามกฎหมายว่าด้วยโรงงานนะครับ แล้วก็ ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในทางสาธารณะขณะขับขี่
อืม
หรือโดยสารอยู่บนรถทุกประเภทเราคงจำได้ นะเราคงจำได้ถึงกฎหมายนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ที่มาแจ้งให้ทราบว่ากฎหมายนี้ประกาศสำนักนายกนี้มีผลบังคับใช้แล้วในวันนี้นะฮะ
อืม
8 สิงหาคมนะฮะ วันที่ 8 เดือน 8 นี่แหละครับมีผลบังคับใช้แล้วจากนี้ไปนะครับ หนุ่มโรงงานสาวโรงงานหรือว่าหลงจู้อะไรทั้งหลายจะดื่มเหล้า
อืม
ใน โรงงานไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็บรรดาชิงฉาบทัวร์ทั้งหลายที่จะดื่มเหล้าไป ในรถนะฮะ ในขณะที่คนขับขับไปกำลังจะไปที่ไหนก็ตามแต่ไปเที่ยวที่ไหนก็ตามแต่แล้วบอกว่าตัวเองไม่ได้ขับดื่มเหล้าดื่มได้ไม่ได้แล้วนะฮะ
อืม
แม้เป็นผู้โดยสารดื่มอยู่ในรถทุกประเภทไม่ได้
อืม
นะฮะ ไม่ได้นะครับ แจ้งให้ทราบด้วยนะฮะไม่งั้นก็จะมีความผิดนะครับ
นี่นะเข้มงวดมากขึ้น
ใช่ครับ
เข้มงวดมากขึ้น
เราพักกันอีกครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ